อัลกุราอานนั้นถือเป็นคำพีที่ประเสริฐที่สุดเป็นคำพีที่มาจากอัลลอฮฺสุบฮานะฮัวตาลาเป็นคำดำดัดของอัลลอฮฺสุบฮานะฮัวตาลาเป็นกะลามุลลฮะกับพี่น้องาาอัลลอฮฺสุบฮานะฮัวตาลาทรงประทานแก่ผู้ที่ประเสริฐที่สุดนั่นก็คือท่านนาบีมุมฮัมมัดสุลล้อฮวงฮานิวสัลลมและผู้ใดก็ตามนะครับที่ศึกษามันแล้วก็สอนมันนะครับแน่นอนนะครับ เขาผู้นั้นก็จะเป็นผู้ที่ประเสริฐที่สุดดันดังที่ท่านอบ,บีมุฮัมมัดสัลลัลลอฮุวาลลฮิวสลลัมได้กล่าวไว้ในฮะดิษของท่านว่าใครรู um ้กุมมันตาลอะลกุรอานวะอัลละมหูผู้ที่ดีที่สุดในบรรดาสุดเจ้าทั้งหลายนั้นก็คือผู้ที่ศึกษาอัลกุรอานและผู้ที่สอนมันพี่น้องครับเมื่อเราอ่านอัลกุรอานนะครับแน่นอนอัลลอฮฺสุบฮานูวะตาแล้วก็จะประทานความดีงามแก่เรานะครับ เพราะการอ่านอัลกุรอานนั้นถือเป็นอิบะดา์ต่อหลอสบาฮานะหัวตานาเป็นการต่อมบทบ,บิลาวติพี่น้องครับเราได้ศึกษาไปแล้วนะครับในสุรที่หนึ่งนะครับตั้งแต่สุรอัลฟาติฮะนะครับยันมาถึงสุรอัลบากราะอายะที่สิบเอ็ดนะครับวันนี้เราก็จะมาศึกษาในอายะที่สิบสองนะครับถึงอายะที่สิบหกนะครับพี่น้องครับ หากพี่น้องกําลังรับชมอยู่ทางบ้านนะครับให้พี่น้องเปิดอัลกุรอานนะครับหรือไม่ก็ดูทางหน้าจอนี้ได้นะครับขอชี้แจงอีกครั้งนะครับพี่น้องครับหา,หากผมสอนแล้วมีความผิดพลาดประการใดนะครับพี่น้องสามารถที่จะตักเตือนผมได้นะครับในทางแชทนะครับและถ้าหากว่าพี่น้องนั้นต้องการที่จะนำเสนอสิ่งดีๆนะครับ พี่น้องก็สามารถสามารถที่จะามาคอมเมนต์ได้ใต้ใต้คอมเมนต์นี้เลยนะครับพี่น้องครับเรามาดูอายะที่12นะครับก่อนที่เราจะอ่านอัลกุรอานนะครับทุกครั้งเราจะเริ่มด้วยกับการอิสติอาห์นะครับเพราอลัสบะฮานะฮูวะตะอาลาใช้ให้เรานั้นอ่านอิสติอาห์ก่อนที่เราจะเริ่มอ่านอัลกุรอานดังที่ ala, รัสบะฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ในกุรอานว่า فإذا قرأت الكوران فاستعذب الله من الشيطان الرجيم ซึ่งมีความหมายว่าเมื่อสู่เจ้าทั้งหลายต้องการเมื่อสู่เจ้าต้องการที่จะอ่านอลัลกุราอานแล้วนะครับสู่เจ้าจงอ่านอัลอุซุบิลไลมนินาเชตอนรรจินทำไมครับพี่น้องเพราะเชตอนเนี่ยเป็นที่รู้แล้วอะนะครับเป็นที่รู้แล้วนะครับว่าเชาตอนเป็นอัสบาบเป็นสาเหตุนะครับที่จะนํามาซึ่งนําพาซึ่งความชั่วร้ายต่างๆนะครับและเชตอนด้วยเช่นกันที่จะกระซิบก,กระซาบเรานะครับเพื่อที่จะให้เรานั้น ตามเขานะครับดังนั้นอัลลอฮ์บ ب ح ا ن ه และตาก็ใช้ให้เรานั้นอ่านอู๊งซุบิลลาหิมิน yes> ัชชตอนอร์จินเพื่อที่จะให้เรานั้นปลอดพ้นจากการกระซิบกระซาบของชัยตอนนะครับพี่น้องครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับอาองซุบิลลาหิมินัชชยตอนอูรจินอลล يفسدون ولكن لا يشعرون. وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا، قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء. ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون وإذا قي وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا واذا خلوا الى شياطينهم قالوا قالوا انا معكم انما نحن مستهزئون الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون อุลาอีกัลที่นช تروضضلالةبالهداءفماربح التجارتهموماكانومهتدين ก็ลมดุลิลลาห์นะครับจบไปแล้วนะครับตั้งแต่อายะที่12นะครับจนถึงอายะที่16นะครับพี่น้องครับ หลังจากที่เรานั้นได้ฟังกันแล้วนะครับหลังจากที่เรานั้นได้อ่านตามกันแล้วนะครับเรามาศึกษาในเรื่องของการอ่านตามหลักทัจวิตนะครับเพื่อให้เกิดความถูกต้องนะครับพี่น้องครับในต้นอายะนะครับของอายะที่สิบสองนะครับเขาจะเขียนว่าอะลาตรงลานะครับจะมีมัดนะครับอยู่บนลาลำอลิฟนะครับแล้วก็ถัดจากนั้นจะมีฮัมซานะครับ ตรงนี้เป็นมัจจาอิสนะครับหรือจะอีกจะเรียกอีกชื่อหนึ่งว่ามัดมุดมัดมุนฟอซิลนะครับเป็นมัดที่แยกนะครับระหว่างมัดและฮัมซานะครับซึ่งตรงนี้จะอ่านาไม่เกินห้าฮารอกะและไม่ต่ำกว่าสี่ฮารอกะนะครับอ่านว่า <S <S อลัลลอฮอินนะฮุม อินนาฮุมตรงนี้จะอ่านหน่วงสองฮาร์ก้านะครับจะเพราะมันมีชัดดานะครับอยู่บนตัวนูนนะครับมีภุกรมว่าว่าจิบุลุนนะนะครับไม่ว่าจะเป็นบนนูนหรือบนมีมนะครับว่าจิบุลุนนะเนี่ยจะมีสองที่ด้วยกันนะครับนั่นก็คือชัดดาอยู่บนนูนหรือบนมีมนะครับพี่น้องเมื่อชัดดาอยู่บนนูนหรือบนมีมเนี่ยอยู่บนมีมนะครับภูกรมของมันจะต้องหน่วงนะครับสองฮาร์ก้านะครับอ่านว่า อิ hum, hum hum ul, hum ul. นนาฮุมอิงนหฮุมฮุมุลฮูมุลนี่น้องครับตรงนี้การออกเสียงจะต้องระวังหน่อยนะครับเพราะว่าในภาษาไทยนี่แม่ลอลิงนะครับแม่กลลนะครับภาษาไทยเขาจะเป็นแม่กลทั้งหมดเลยนะครับแต่สําหรับภาษาอาหรับแล้วนะครับลอลิงก็จะต้องห่อลิ้นนะครับหรือกระดกลิ้นเองนะครับ ตรงนี้ต้องอ่านว่าฮูมุลนะครับพี่น้องห้ามอ่านว่าฮูมุลนะครับเพราะจากประสบการณ์ที่ได้สอนนะครับเด็กๆที่พูดภาษาไทยนะครับส่วนมากจะอ่านติดปากไปเลยนะครับเมื่อลามตายจะอ่านว่าฮ um ูมุลฮูมุลนะครับฮูมุลนะครับถ้า,อ,าอะไรนะถ้ากระทบยังไงก็ต้องอาภัยด้วยนะครับพี่น้อง ก็ตรงนี้ให้อ่านว่าหูมุลนะครับพี่น้องห้ามอ่านว่าหูมุลนะครับหูมุล move สีดูน move สีดูน move c ตัวซีนก็ต้องพ่นลมนะครับต้องพ่นลมเยอะๆนะครับโดยการที่ปล่อยลมออกจากซอกฟันนะครับกัดฟันไปเลยนะครับหูมุล move move c ดู หุ่มมัฟซิดูนว่าล่ะว่ลวลตรงนี้เป็นมตัตต์ ط ب ีนะครับให้อ่านยาวสองฮารอกะนะครับเป็นมัตตบิอีโรสมีจะจะเห็นได้ว่าบนตัวรามจะมีอะลิฟอะลิฟเล็กนะครับเป็นอะลิฟเล็กสัญลักษณ์วงบอกว่าตรงนี้เป็นหุกกลมยาวนะครับเราต้องต้องอ่านยาวสองฮารอกะ วลาคิลลาวลาคิลลาวลาคิลลายัวลาคิลลายัชอกรอนิลลาตรงนี้เป็นอิดกอมนะครับเป็นอิดกอมบิลากุนนะนะครับอิดกอมบิลากุนนะเพราะตัวนูนตายไปเจอกับตัวลามนะครับอิดกอมบิลากุนนะนะครับ ถ้านูนตายหรือตันวินไปเจอกับตัวรามนะครับหรืออีกตัวหนึ่งที่อยู่ในหุกลกรมเอดรอมบิลากุนะครับนั่นก็คือตัวรอนะครับมีสองตัวด้วยกันนะครับให้อ่านควบนะครับควบไปเลยให้เข้าไปหาตัวรามหรือตัวรอไปเลยนะครับหุกลก่มของมันไม่หน่วงนะครับควบนะครับกินล่าโดยเฉพาะตัวรามนะครับต้องอ่านหอลิ้นนะครับกินล่าห้ามอ่านว่ากินลากินล่านะครับ อ่านว่ากิลลายยชูรุล่านะครับตัวลานะยาวสองฮารอกะนะยาวเพราะมีตัวอาลิฟนะครับอาลิฟถือเป็นมัดตอบีอีฮารฟีนะครับยาวด้วยกับฮุรุฟอิลลานะครับลายยชูรุนยยชูรุนตัวสุดท้ายนะครับอูรุนอูรุนนะครับตัวอินก็อ่าน นะครับอาเอ,า,อานะครับพราตัวอินเป็นหัรุฟฮัลกูมนะครับเป็นหัรูฟฮัลกูมฐานเสียงของมันก็อยู่ที่ลําคอนะครับฮ่าอาขออภัยนะครับยาชองรูนรูนตรงนี้เป็นมัดอาริตลิส,สุกูนะครับเหมือนที่ได้ชี้แจงไปแล้วนะครับมัดอาริตริส,สุกูลสามารถที่จะอ่านสามระดับ ได้เลยนะครับนั่นก็คือระดับแรกคือระดับอะดับกอสนะครับยาวสองฮารอก้หรือระดับกลางนะวอสยาวสามหรือสี่ฮารอกะ้นะครับและระดับสุดท้ายนั้นก็คือระดับมัดห้าหรือหกฮารอก้ได้เลยนะครับดังนั้นมาตรฐานนะครับพี่น้องจะต้องเลือกว่าเราจะอ่านมาตรฐานไหนนะครับเมื่อเราอ่านมาตรฐานนั้นแล้วนะครับเราก็จะต้อง มาตรฐานเดียวกันตลอดเลยนะครับลยชรวอตัวดลนะครับพี่น้องวิธีการออกออกเสียงก็คือใช้ปลายลิ้นนะครับมาแตะที่ไรฟันอ่นว่า the is e, e, อย่าได้พ่นลมนะครับพี่น้องแล้วก็พยายามให้ออกเสียง,งเสมือนกับพึ่งบินนะครับ ว่า the ะอิซ is ะอิ what is the, what is the ถ้าพี่น้องไม่สามารถที่จะเอาลิ้นมาแตะที่ลรฟันนะครับเพราะว่าเวลาสอนแล้วมันไม่เห็นภาพนะครับผมจะใช้วิธีให้ถ้าผมสอนนัเกเรียนผมจะให้หนัเกเรียนนั้นเอาปลายลิ้นมาวางที่บนฟันไปเลยนะครับก็คือให้เรานั้นไปกัดปลายลิ้นเล็กน้อยนะครับ the the what is the ตัว the กอวเลก็เช่นกันนะครับถัดจากมันมีอาลิฟนะครับมันก็คือมารปอบีให้ยาวสองฮารอกะนะครับวัวอีเจกุตัวกอฟนะครับให้ผ่องเสียงนะครับให้ผ่องเสียงนะครับฐานเสียงของมันก็คือตรงโคนลิ้นนะครับก็ก็ก็กเป็นฮุรุฟลิซานีนะครับให้อ่านว่ากุยปุ ปี้เวลาอ่านนะครับต้องให้มันพยายามให้มันผ่องเสียงนะครับมันจะไม่เหมือนกับกอไก่เวลากอไก่เวลาอ่านกีเวลากี้จะอ่านว่ากีนะครับกีธรรมดานะครับแต่กุรอ่านนะครับตัวกอฟจะต้องผ่องเสียงนะครับอ่านว่ากีกีถัดจากตัวกอฟนะครับก็จะมียานะครับตรงนี้เป็นมัด บีนะคมัดต์ ط ب อ ع ให้ยาวสองฮารอก้านะครับ و อิ ا ق ก ل ลาลาฮุมอามีนูอามีนะครับมีนูอามีนูยาวสองฮารอก้านะครับพี่น้องครับตรงนี้เป็นมัตบาดัลนะครับเดิมคืออะมีนูนะครับเดิมคืออะมีนูนะ แล้วก็อุลามาก็ได้เปลี่ยนนะครับเพื่อที่จะให้มันนั้นน่าฟังนะครับจากสั้นนะครับให้เป็นยาวนะครับเดิมคืออ m ะมีนูมันไม่น่าฟังนะครับอุลามาก็ได้เปลี่ยนนะครับให้เป็นอ m ะมีนูนะครับอ่ะมีนูกมามมานะครับตรงนี้ก็เป็นมจัจาิสนะครับ อามันนาอามันนานะครับอ่าตรงนี้ก็เป็นมัดบาดัลนะครับมันนามันนาจะเจอพี่น้องครับตรงมันนาตรงนี้นะครับก็จะมีอลิฟลามแล้วก็นูนชัดด้านนะครับตรงนี้จะเป็นอีดรอมชัมซียตรงนี้จะเป็นอีดรอมชัมซียนะครับอีดรอมชัมเซียนั่นก็คือให้เรานั้นอ่านควบ ไปหานนนไปเลยนะครับแล้วก็นูนมีชัดเตอ์ให้เรานั้นวุ่นนะไปด้วยนะครับอ่านว่าออมานันนาอามานันนาสุโลูตรงนี้ควบสองคารอกะน,นะครับเสมือนกับวาจิบุลุนนะครับพี่น้องโกลูกอกออ่านว่ากอกอไม่ใช่กอนะครับกอ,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 อให้ผ่องเสียงเล็กน้อยนะครับ กอลูตรงนี้ก็เป็นมัจจาอิสนะครับพี่น้องกอลูอานุมินุอานุมินุคามาคะอานุมินุคะตัวกราฟนะครับพี่น้องให้อ่านว่ากะกะกะคะให้พี่น้องพ่นลมไปด้วยนะครับอ่านว่า นะครับอันมินกะมาอามนัุฟะฮะกะมาตรงนี้มัดจาอิสนะครับพี่น้องมัจจาอิสให้อ่านยาวห้าไปเลยนะครับหรือไม่ต่ำกว่าสไม่เกินกว่าหนั่นเองนะครับออกะมาอตรงนี้มัดบาด,ดัลนะครับ อามะนัสุฟะฮามะนัสุฟะฮาอามะนัสุฟะฮาสุฟะฮานะครับตรงนี้ด้านบนฮัมซ้านะครับจะเห็นว่าตัวจะมีสัญ,ญลักษณ์นะครับกอฟลามนะครับตรงนี้เป็นสัญ,ญลักษณ์ให้เรา nan وقفف ا ل อาล,ลานะครับเป็นสัญ,ญลักษณ์ให้เรา nan وقف ให้หยุดได้นะครับเราหยุดนั้นถือว่าเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะครับเราหยุดดีที่สุดนะครับวักฟุลอาลาถ้าเราจะหยุดนะครับตรงนี้ให้อ่านยาวไปเลยนะครับแล้วก็ทําให้ตัวฮัมซานี่ตายนะครับเป็นสุกูลเออมาเนสุฟา อัลลอฮ์ขออภัยนะครับอามานันสุฟะตรงนี้เป็นมัดวาจิบนะครับหรือมัดมุตตซิลนั่นเองนะครับหรือมัดจยอมัดลาซิมนะครับต่อไปนะครับอัลาอาลาอฮ์อัลลอฮ์อินนฮุมอัลลอฮ์เช่นกันนะครับตรงนี้เป็นมัดยาอินะครับให้อ่านยาวนะครับห้าฮะรอกะ ألا إنهم هم السفهاء، هم السفهاء ولكن لا يعلمون، ولكن لا يعلمون، ولكن لا ولا لا تنقب ما طبيعي رسمي نحب يوصل กิลลานะครับนูนตายเจอตัวลามนะครับเหมือนที่ได้สอนไปแล้วนะครับว่านูนตายไปเจอลามเป็นอีดอมบีลากุนนะนะครับยาวสองเออคืออ่านควบแล้วก็ไม่หน่วงเสียงนะครับอ่านควบไปเลยนะครับควบไปหาตัวลามนน,ววมวน,นเวลาเราอ่าน ก็ไม่ต้องเยอะมากนะเอาอ่เยะนะครับไม่ใช่นะครับให้อ่านแค่ยะก็พอแล้วนะครับให้อ่านว่ายะเลมูยะเละม,ลมูตัวสุดท้ายนะครับก็เป็นมัดอาริทริส,สุกูนนะครับให้ทำทำให้ตัวนูนั้นตายนะครับอ่านว่าเลมู อ่านยาว3ระดับนะครับเลือกไปเลยนะครับหรือจะอ่าน5ฮารราก็ได้นะครับจะได้เหมือนมาตรฐานมัดจายสแล้วก็มัตวาจิบไปด้วยนะครับก็สำหรับช่วงแรกนะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับแล้วเราก็มาเจอกันในช่วงที่2ของรายการนะครับสสลาอมลยกุมมารองมตุลลอฮบะเรากาตุ